สวัสดีครับ วันนี้พบกันในวิชา ศิลปะ สาขาดนตรี ชื่อรายวิชาดนตรี2รหัส ศ 23103 เรื่องดนตรีกับสังคมและวัฒนธรรม วันนี้วันที่2กรกฎาคมนะครับพบกับครูวุฒิเหมือนเดิม นะครับ อันชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์เป็นพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่6พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์เอาไว้เมื่อหลายปีแล้วแหละนะครับคำว่าดนตรี นะดนตรี เราเรียนจนถึงม.3 นะครับจากม.1 ดนตรีที่เป็นเสียงนะครับ เป็นเสียงที่มีความต่างระดับ มีเสียงสูงเสียงกลางเสียงต่ำ ถ้าจะเป็นโน้ตก็คือโดเรมีฟาซอลลาซิโดประมาณนี้นะครับเอาเสียงมาเรียบเรียงเขาเรียกว่าการเรียบเรียงเสียงประสาน นะครับให้เกิดความไพเราะ แล้วก็มีบทเพลง แล้วก็มีจังหวะ แล้วก็มี เนื้อร้องอะไรเงี้ยเป็นองค์ประกอบของดนตรีอันนี้เราเรียนตั้งแต่ม.2 มาแล้วนะครับ ที่ดนตรีเนี่ย วันนี้จะพูดถึงเรื่องดนตรีกับสังคม ดนตรีมันมีความสัมพันธ์มีความจำเป็นมีความเกี่ยวข้องกับสังคมอย่างไร ดนตรีกับสังคม คำว่าสังคมก็คือสังคมวัฒนธรรมนะครับ วัฒนธรรม คำว่าวัฒนธรรมเนี่ยก็คือสิ่งที่ผู้คนปฏิบัติกันต่อเนื่องกันมาในคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับ ที่ดีเป็นสิ่งที่ทำแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุขเรียกว่าวัฒนธรรม ตัวนี้นะครับ เป็นสิ่งที่คิดว่าดีทำแล้วสบายใจทำแล้วมีความสุข นะ รากเหง้าที่มาของวัฒนธรรมเนี่ย รากเหง้าจริงๆอ่ะก็คือ เกิดจากความเชื่อของมนุษย์ มนุษย์เนี่ย ดำรงชีวิตอยู่เมื่อมีกิจกรรมทาง อาชีพทางส่วนตัวทางสังคมก็จะ เกิดปัญหาแล้วก็หาวิธีแก้ปัญหา บางทีแก้ปัญหาแล้วมันไม่สำเร็จหรือมัน ซับซ้อน ก็จะไปมีความเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วจะเป็นอย่างนี้ นะความเชื่อหลายๆคนก็ฝังใจว่าเชื่อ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  เชื่อบ่อยๆมากๆความเชื่อจะกลายเป็น เป็นประเพณี เช่นเชื่อว่าพญานาคที่แม่น้ำโขงในอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายเนี่ย ถึงเทศกาลออกพรรษาจะต้องจุดบั้งไฟจาก ก้นของแม่น้ำโขงขึ้นมานะเป็นความเชื่อ เมื่อความเชื่อก็เกิดประเพณี ที่แม่น้ำโขงถึงเทศกาล ทำบุญออกพรรษา เป็นประเพณีสะสมเข้าสะสมเข้าสั่งสมมากๆเขาก็เป็นวัฒนธรรม วัฒนธรรมก็เป็นความเชื่อที่กว้างขึ้นมาในระดับที่สูงกว่า นะครับสูงกว่าประเพณี วัฒนธรรมก็เชื่อมากๆจนไปทั่วโลก ก็เรียกว่าอารยธรรม นะครับ อารยธรรม ทีนี้มาดูดนตรีในหนังสือที่ครูแจกไปนะครับในหน้าตาอย่างเงี้ย นะครับหน้าตาอย่างเงี้ยชั้นม.3 อิทธิพลต่อบุคคล เราที่เล่าให้ฟังนะครับอิทธิพลต่อสังคมสังคมเนี่ยเอาทีจะทำอะไรขึ้นมาเช่น ทหาร จะออกรบเนี่ย มันทำยังไงจะเกิดความฮึกเหิมเกิดความแบบอยากสู้เนี่ย มันก็จะต้องลั่นกลองรบ มีกลองมีอุปกรณ์เนี่ยส่งเสียง ให้ทหารเกิดความฮึกเหิม หรือประเพณีเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรม ก็เช่นเดียวกัน นะครับก็จะใช้กิจกรรมของดนตรีเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับ ปัจจัยที่ทำให้ดนตรียอมรับจากสังคม คือความเชื่อดังที่เราฟังความเชื่อ ปัจจัยที่ทำให้ดนตรีได้ยอมรับจากสังคม ปัจจัยที่ ทำให้ ดนตรี ได้ ยอมรับ จาก สังคม หนึ่งเรื่องความเจริญทางวัฒนธรรม ความเจริญทางวัฒนธรรม วัฒนธรรมนี้มันเป็นความเจริญงอกงามที่มันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับในเรื่องสิ่งที่เขาทำกันมาก็จะมีการ เพิ่มเติม มีการคิดค้นมีการ แนวปฏิบัติผู้คนคนมันไม่อยู่นิ่งไงคนมีความคิดสร้างสรรค์ นะครับก็จะมีกระบวนการมีกิจกรรมที่หลากหลาย นะครับเขาเรียกว่าความเจริญทางวัฒนธรรม เทคโนโลยีอันที่สองความเจริญทางเทคโนโลยี นะก็คือ ความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยี ในสมัยใหม่เนี่ย มนุษย์มันมีต้องการสู้ปัญหาแก้ปัญหาก็จะหาวิธีแก้ปัญหาคิดค้นขึ้นมา อะไรใหม่ๆมาเช่น คน เครื่องดนตรีเนี่ย จาก แต่ก่อนมันก็เป็นอย่างเปียโนมันยังไม่มีแพร่หลายมันก็มาเป็นอะไรหีบเพลง เขาเรียกว่าแอคคอร์เดียน เป็นแท่งสี่เหลี่ยมยืน คนยืนอยู่ตรงกลางเวที แล้วก็ ยืดเข้ายืดออกก็หีบลมเป็นลมอยู่ข้างใน นะแล้วก็ ใช้แขนเนี่ยรีดลมรีดลมเสียงก็จะคล้ายๆคีย์บอร์ดของเรานี่แหละ ต่อมาก็พัฒนาต่อมาทุกวันเนี่ยมันจะเป็นไฟฟ้าแล้ว อย่างกลองเห็นไหมกลองก็เป็นไฟฟ้าแล้วกดปึ๊บ เป็นไฟฟ้าตึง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 ไม่ต้องไปใช้ไม้ตีละใช้นิ้วกดก็เป็นกลองได้ ครับทีนี้เขาเรียกเทคโนโลยี เอามาดูต่อไปครับ ยุคสมัยเช่นเดียวกัน ดนตรีแต่ก่อนคนฟังเพลงฟังดนตรีเนี่ยก็จะเป็นเพลงไทยเดิม เพลงไทยลูกทุ่งเพลงลูกกรุงนะเพลงสากลก็เพลงฝรั่ง ตอนนี้ก็มีเพลงสตริงมีหมอลำซิ่งมีเพลงอะไรขึ้นมามากมายนะ คนฟังแต่ละยุคมันจะเพราะไม่เหมือนกันนะยุคใครก็แต่ละยุคกันแหละเพราะฉะนั้นความไพเราะนั้นจะอยู่ที่ยุคสมัยเหมือนเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเราอะ ความสวยความงามใส่กางเกงขาดขาดก็ว่าสวยกางเกงยีนขาดแล้วขาดอีกเนี่ยสวยเหลือเกินชอบแพงก็แพงเนี่ยมันเป็นยุคของเขา นะครับเขาเรียกความเจริญทางยุคสมัย อันต่อไปครับ การสืบทอดของศิลปินเกี่ยวกับศิลปินศิลปินก็จะพยายามจะ สืบค้นทำยังไงนะมันจะ มีอะไรที่แปลกนะอะไรที่แปลกอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆนะศิลปินก็จะคิดค้นนะในเรื่องของดนตรีเหมือนศิลปะทัศนศิลป์ นะเช่นการวาดแทนที่จะใช้พู่กัน แล้วก็ไม่ใช้ใช้มือใช้อะไรไปอย่างอื่นเนี่ยใช้เป็นเทคนิคใช้เล็บขูดใช้แปรงสีฟันแต้มใช้ ขนแปรงทุบสีซัดอะไรอย่างเงี้ยของทัศนศิลป์จะเป็นอย่างนั้นดนตรีก็เช่นเดียวกัน นะครับก็จะมีอะไรที่ แทรกเข้าไป นะให้มันเกิดความหลากหลายมาดูเรื่ององค์ประกอบ ในการสร้างดนตรี องค์ประกอบ องค์ประกอบก็คือส่วนประกอบนั่นแหละ ของดนตรี เหมือนองค์ประกอบของส้มตำอ่ะ ส้มตำก็มีอะไรบ้างก็ต้องมีมะละกอ ที่สับสับสับ มีกระเทียมมีพริกมี มะนาวมีมะเขือเทศอะไรประมาณนี้อันนั้นเป็นองค์ประกอบของส้มตำส่วนองค์ประกอบของดนตรีมันจะเป็นดนตรีได้เนี่ยมีแต่เสียงอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมีการหนึ่ง จังหวะ 3.1 จังหวะดนตรีต้องมีจังหวะ จังหวะให้มัน มีความไพเราะตามบทเพลงตึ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 งถึงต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 ึงรองมรองมรองปงชึง จะมีจังหวะอย่างเงี้ย ดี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 อะไรเงี้ย จังหวะเขาเรียกจังหวะสั้นจังหวะยาวจังหวะสูงจังหวะต่ำซึ่งคนไทยเราเนี่ยเสียงของภาษาไทยเราเนี่ยได้เปรียบ ทางฝรั่งทางตะวันตกเพราะคนไทยจะออกเสียง เหมือนดนตรี เสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยคนไทยจะออกได้ ส่วนฝรั่งจะออกไม่ค่อยได้เช่น คนไทยออกเสียงกา กา กากากา ฝรั่งก็จะออกคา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  เขาออกไม่ได้ เพราะเขาไม่ได้ฝึกการออกเสียง ดังนั้นเวลาพูดหรือเวลาร้องเพลงเขาก็จะไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำอย่างเราของเราเนี่ย โอ้ละน้อง ดวงเดือนเอ๋ย ที่มาเว้ารักเจ้าสาวคำดวง เนี่ยของคนไทยจะเสียงอย่างเงี้ยถ้าฝรั่งก็เออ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 นี่โจ้ไปนี่โจ้เขาจะไปอย่างเงี้ยเพราะเขาออกไม่ได้เขาต้องกระแทก กระแทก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  นะครับให้เสียงเออไปยี่ชั่วชี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็นึกว่าเพราะเขาไปเออของเขาเพราะไม่ใช่เขาออกไม่ได้ จะมาโอ้ละเนาะมันไม่ได้แล้วแหละหรือเพลงอย่างเพลงลูกทุ่ง เช่นเพลง เดือนจ๋าเดือนยามเจ้าเลือนจากฟ้าเหมือนดังราคาต้องดังลาจากไกล เดือนจ๋าถ้าข้าห้ามเจ้าได้ข้าคงห้ามเจ้าไว้ไม่ให้เจ้าไปหลอกเดือน อย่างเงี้ยฝรั่งอะเดือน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 ไปไม่ได้ละอันนี้เขาเรียกว่าภาษาไทยเป็นภาษาดนตรี นะครับเขมรลาวเนี่ยคล้ายๆเรานี่แหละอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเสียงสูงเสียงต่ำจึงสูงมากต่ำมากมันสามารถมีความไพเราะได้สูงนะต้องใส่จังหวะอันต่อไปครับทำนอง องค์ประกอบดนตรีต้องมีทำนอง จังหวะคือเร็วช้า ทำนองล่ะ ทำนองก็คือ การ เดินเสียงไปเป็น step step นะ ดี ดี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  ดี ดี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  ดี ดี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  เนี่ยทำนองเลยครับ ทำนอง เจ้างามโจมงามวิเชียรบุรี ก็จะเป่าเป็นเพลงเป็นทำนองทำนองสามารถเอาเนื้อมาใส่ได้ เราไปเอาเนื้อยังไงก็ได้แต่งอะไรก็ได้ แล้วเอาทำนองคงอย่างนี้แหละเช่นเพลงช้าง ที่ครูพานลูกเสือร้องเนตรนารีได้ร้องไหม พุทธิมา ช้าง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 เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองหอยปูปลาเพราะในคลองหอยปลาปูมีหูมีตาหางยาวเห็นไหมทำนองอีกอย่างเราเอาเนื้ออีกอย่างไปใส่ นะยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มมาในตาหวานชื่นยิ้มนิดชีวิตยั่งยืนสดชื่นอุราและหัวเราะสดชื่นอุราและหัวเราะมายิ้มกันหนอเพื่อนเอ่ยเห็นไหมทำนองเดียวกัน เพลงยิ้มก็ได้เพลงช้างก็ได้เพลงเป็ดก็ได้ นะครับ อันต่อไปอันที่สามครับเสียงประสาน 3.3 เสียงประสานก็คือให้มัน สอดคล้องกันของเครื่องดนตรีของเสียง นะเสียงประสาน ถ้าไม่ประสานมันก็ไม่เป็นเพลงที่ไพเราะอย่างคาราบาวของคุณอะไรนะที่ร้อง ขอให้ผมได้ร้องเพลงบ้างสักเพลงฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลง เพลงนี้เป็นเพลงแรกและเป็นเพลงสุดท้ายในชีวิตของฉันที่คุณจะได้ยินได้ฟัง เห็นไหม ก็คือคนร้องไม่เป็นก็อ่านแต่ก็หาจังหวะทำนองลงให้ได้มันก็เป็นเพลงได้เหมือนกัน เสียงประสาน นะครับ เคยได้ อย่างคนบางเพลงบางเพลงร้องสองคน สามคนก็มี เป็นฝูงคณะก็มี <laughs> ตัวที่ไม่ใช่เป็นฝูงนะเป็นคณะเลยเสียงประสานเช่นเพลงชาติ เพลง สรรเสริญนี่ต้องประสานกันเพลงมาร์ชเพลงมาร์ชมีเสียงต่ำเสียงสูงนะคนต่ำก็ต่ำคนสูงก็สูงแต่ไปด้วยกันนะอย่าไปตามกันเรียกประสานเสียงนะครับ ประสานเสียงต่อไป สรุปแล้วมี3ตัวนะครับจังหวะทำนองเสียงประสานในหัวข้อต่อไปครับ เทคนิคการสร้างสรรค์ดนตรี เทคนิค การ สร้างสรรค์ ดนตรี เทคนิคการสร้างสรรค์ดนตรี เราจะไปปฏิบัติเครื่องดนตรี ดนตรีมันมีอยู่4ประเภท นี่เราจะเล่นประเภทไหนก็ได้ที่เราถนัดที่เราชอบ เราถนัดและชอบ ดนตรีก็มีประเภทหนึ่ง ประเภท ดีด ข้อต่อไป นักเรียนจงเขียนเครื่องดนตรีประเภทดีด หนึ่งลูกแก้ว ดีดไงก็เอานิ้วไปดีดให้มันกลิ้งไป <laughs> ในเครื่องเล่นเนี่ย หนึ่งประเภทดีด
เราต้องใส่เครื่องหมายคำว่าให้ผู้หญิงครับ
อะไรประเภทดีด
เขาบอกว่า the red car ใส่เครื่องหมาย
พิณเนี่ยดนตรีไทยพิณ อะไรอีกอะ กีตาร์สากลเป็นกีตาร์แล้ว กีตาร์ดนตรีสากล อะไรไม่รู้ไปเติมนะครับเดี๋ยวออกข้อสอบ สองประเภทสี สีอะไรที่สี สีแดงสีเหลืองสีเขียว <laughs> คนละสีนะครับสีนี้เป็นกริยานะครับสีก็คือซอ แอลยอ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 เนี่ยสีซอ สีซอให้ควายฟังเคยได้ยินไหม สีซอสีอะไรอีกไวโอลิน นะอันนี้เป็นของฝรั่งนะครับ ไปดูนะมีอะไรอีกไม่รู้แหละเยอะแยะเลย ประเภทสี กีตาร์สีได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะครับไม่สีกีตาร์นะกองสีกอง ไม่ได้ไม่มีสีกอง 4.3 ประเภทตี อะไรประเภทตี ตูด <laughs> ถูกแม่ตีทุกวันเลย <laughs> ตีตูด ประเภทตีตีก้นไม่ใช่นะครับตีก็คือประเภทกลองมีตั้งหลายกลอง อู้กลองมีหลายชนิด จิ่งป้งป้งจิ่งป้งจิ่งป้งติ่งป้งป้งจิ่งป้งติ่งป้งติ่งป้งตึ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 งจึงเตะตึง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 จึงมาลงมาลงมาลงป้งจึง ไหมกลอง อะไรที่ตีได้กลอง ชิง ชิง กองเพลนปัดใช่ไหมเห็นหลวงพ่อตีกองเพลนไหมตึงตึงตึงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินละแต่ก่อนได้ยินทุกวันน่ะทุกวันนี้ไม่เห็นได้ยินเสียงกลองแล้ว หายไปแล้วกลองหลวงพ่อไม่ขยันตีกลองแล้ว ชิงแล้วของฝรั่งล่ะ ประเภทตี ไม่รู้นะ ไปดูเยอะแยะเลย อันต่อไป ประเภทเป่า
จะมีการเกิด
ประเภทเป่าอะไรเป่าบ้างเครื่องดนตรี
ข้อสี่ครับ
กลองเป่ากลองเคยเป่ากลองไหมเอายางวง ยางสติ๊กมาเป็นวงๆแล้วก็เป่าปู๊ <laughs> รูจมูกดำปื้อเลย เป่ากลอง เป่าแล้วก็ คุยไง คุย ปี ไอ้ที่เป็นทองเครื่องทองเหลืองเขาเรียกอะไรนะ ทรัมเป็ต ไม่รู้แหละแต่ของฝรั่งของฝรั่งเขา ดีดสีตีเป่าเนี่ย เอามีอีกสองตัวเพิ่มมาเขย่า อะไรเขย่าเคาะ เขย่าก็คือ อะไรธรรมรินไงธรรมรินเคาะป๊อกป๊อกกับเวลาที่เป็นวงกลมเป็นโลหะ เป็นไม้เป็นพลาสติกอ่ะเคาะป๊อกป๊อกเวลาเขย่านะกิ๊กกิ๊ก ธรรมริน นะทั้งเคาะทั้งเขย่า นะครับหรือไม่อังกะลุงอังกะลุง เขย่านะครับ มีคนจับโน้ตคนละตัว เขย่าคนละครั้งประสานกันเป็นเพลง อันนี้เครื่องดนตรีนะครับก็มีดีดสีตีเป่าเขย่าเคาะ เขย่าเคาะ ทีนี้เครื่องดนตรีเนี่ย เธอก็ไปลองซ้อม สักอย่างหนึ่ง สักอย่างหนึ่ง นะไม่รู้อะไรละดีดสีตีเป่าเขย่าเคาะแต่มันจะมีประเภทของดนตรีอยู่สองประเภท นะประเภทของ ประเภท
แล้วก็ตัดที่ไปครับ
ของ ดนตรี จัดกลุ่มนะครับประเภทจัดกลุ่ม ก็มีสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง ประเภทบรรเลง เช่นระนาด ระนาดตีระนาดเลงนี่ตีเป็นเพลงได้ไหมระนาด ระนาดตีเป็นเพลงได้นะครับจะเอาเพลงก็ตีไปคนฟังก็รู้เลยว่าเป็นเพลงอะไร นะครับ ระนาดน้องแนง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  คุยได้ไหมคุย คุยได้เป่าเป็นเพลงคุยเพลงธรณีกันแสงเพลงชาติเพลงอะไรได้หมดนั่นแหละที่เราร้องได้ที่เราดูโน้ตแล้วก็เล่นได้นะคุย บรรเลงได้เขาเรียกบรรเลงฟังแล้วเป็นบทเพลง มีความไพเราะคนฟังรู้เรื่องอันที่สอง เป็นเครื่องดนตรีประเภทประกอบจังหวะ ประกอบจังหวะ สรุปแล้วมีชุติมาเรียนคนเดียวเนี่ยทั้งห้องเนี่ย <laughs> ชุติมาเหงาไหม เหงาไหม
ไม่ ไม่ค่ะ
มีเธออยู่คนเดียวเองเนี่ย คือนั่งหลับไปแล้ว
ไม่ค่ะ
อันที่สองประเภทประกอบจังหวะ ประเภทประกอบจังหวะ ก็คือมันไม่เป็นเพลง มันเป็นจังหวะ ฟังไม่รู้เรื่องหรอกว่าเพลงอะไรเช่นชิงไง ชิงฉับชิงฉับชิงจับเธอเดาที่ว่าเราเล่นเพลงอะไร ไม่รู้มึงดิ ชิงเพลงชิงฉับ ชิงฉับชิงฉับชิงฉับ เขาเรียกว่าไม่มีเพลง มีแต่จังหวะ ฉาบล่ะ ฉาบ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  มีแต่จังหวะเช่นเดียวกันอันนี้เป็นเครื่องประกอบจังหวะกลองก็เช่นเดียวกัน ตุงตุงตุ้งตุ้งทุงตุงตุงตุ้งตุ้งถึงจังหวะอะไรเพลงอะไรเพลงตึงทึ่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 ง มันไม่มี เป็นบทเพลงเขาเรียกเครื่องประกอบจังหวะดังนั้นมาดูในเอกสาร ให้ นักเรียน ตัวดูข้างล่างนะ ให้นักเรียน ศึกษาคัดย่อหน่วยที่หนึ่งเรื่อง ดนตรีกับสังคมและวัฒนธรรมลงในสมุดดนตรี อยู่ไหมล่ะสมุดดนตรี ของปีที่แล้วอ่ะ ที่ครูโกะสอนอ่ะ ถ้าไม่มีเอาเล่มใหม่ ถ้าไม่มีเอากระดาษมาเป็นคู่คู่ คู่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 เดี๋ยวมาทำปกใส่ นะครับโดยเว้นสมุดไป5หน้าเอาไว้เขียนตัวชี้วัดหน่วยการเรียนรู้เกณฑ์คะแนนอะไรประมาณนี้ คัดย่อหน่วย หน้าที่6
มาดูครับของเธอของครูไหม
หน้าที่6หน่วยนี้แหละหน้าที่อะไรของเธอของครูมันหน้าที่ 6ครับเรื่องดนตรีกับสังคมและวัฒนธรรม
ประโยคนี้
นะครับคัดแล้วก็มาส่งวันนู้นเปิดเรียน
จบคำว่าจอ
นู้นวันไหน วันที่ผู้ว่าบอกให้เปิด ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เปิดวันไหนก็วันนั้นแหละ เพราะผู้ว่าบอกว่าปิดให้เรียนออนไลน์โดยไม่มีกำหนด ท่านพูดไว้อย่างเงี้ย ให้เรียนออนไลน์โดยไม่มีกำหนด ก็แสดงว่าเรียนไปเรื่อยๆทั้งเทอมมั้ง แล้วคะแนนล่ะนี่แหละตรงนี้แหละจะให้คะแนน ใครเข้าดู บ่อยๆ นะครับ ใคร ทำงานส่งตามกำหนดก็จะมีคะแนนให้นะครับการเรียนของทุกวันนี้บอกโอ้ยไงก็ผ่านอยู่แล้วครูก็ให้ผ่านไม่มีทางแน่นอน เพราะว่าทั้งจังหวัดก็เป็นเหมือนเรามันก็ผ่านกันทั้งจังหวัดดิไม่ได้แล้วครับงั้นต้องมีการตกติดต่อติดศูนย์ซ่อมปีไปแน่นอนคนที่ไม่เข้าเลยนะไม่เรียนเลยฝากบอกเพื่อนด้วย นะครับในส่วนของดนตรีนะวันนี้เอง นะเขาให้สอนประมาณสัก20ไม่เกิน25นาทีก็ ทบทวนเรื่อง ที่ให้ไปในใบงานนะครับมีอยู่3หัวข้อ ในเรื่องของอิทธิพลของดนตรีต่อบุคคลและสังคม ปัจจัยทำให้ดนตรีในการยอมรับจากสังคม แล้วก็องค์ประกอบที่ใช้สร้างสรรค์งานดนตรีนะครับเดี๋ยวก็ไปดู ในรายละเอียดนะอ่านศึกษาแล้วก็คัด ย่อ นะครับแต่ที่ฝากก็คือให้ไปฝึกซ้อมเครื่องดนตรี
เข้าใจไหมเอ่ย
1ชิ้นอย่างน้อย อย่างน้อยนะ1ชิ้นอะไรก็ได้ ดนตรีไทยก็ได้สากลก็ได้ กีตาร์ก็ได้ ขลุ่ยก็ได้ นะครับที่เป็นเพลงนะเอาที่เป็นเพลงก่อนถ้าเป็นเพลงไม่ได้จริงๆก็ เอาประกอบจังหวะ เอาประกอบจังหวะ นะครับหรือจะให้แน่จริงเลยตั้งเป็นวงเลย รวมเพื่อนมาเลย 3-4 คน เป็นวงสตริง สตริงคอมโบ นะครับก็ได้ นะครับคือสามารถมีทักษะในการ ปฏิบัติเครื่องดนตรีคือเล่นดนตรีนั่นแหละเล่นดนตรีแต่ซึ่งจะมีอยู่ในหน่วยที่
E N
ในตำราหน่วยที่2ทักษะดนตรีไทย ในดนตรีไทยก่อนนะถ้าเป็นไปได้ในดนตรีไทยก่อน แต่ครูจะสอนก็คือเรื่องการเป่าขลุ่ยนี่แหละเพราะขลุ่ยมันราคาถูก นักเรียนสามารถหาได้ นะ แล้วก็รักษาดูแลง่ายนะครับแล้วก็เล่นไม่ยากนะเป่าอย่างเดียวเป่าอย่างเดียวนะครับ มีเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่เขาบอกว่าเล่นยากที่สุด ในบรรดาเครื่องดนตรี ทุกชนิด เดาที่เอาออกข้อสอบแน่นอน ในของดนตรีไทยนี่แหละ ดนตรีไทยเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นยากที่สุด ที่เล่นยากก็เพราะว่าหนึ่ง ทั้งเป่าทั้งดูด เครื่องดนตรีชนิดนี้ทั้งเป่าทั้งดูด ที่ยากนะสอง มือเรามีอยู่10 นิ้วเนี่ย รูที่ให้ปิดไม่ครบนิ้วเรา นิ้วเรามันไม่พอปิดรูที่เขามาให้ไว้ แล้วก็ไอตัวที่มันออกเสียงอ่ะ มีโอ้โหเป็น20เลย นะไอเครื่องเสียงที่มันออกแต่ละตัว20เลยประสานกันเป็นแท่งๆอ่ะ เป็นแท่งๆเลย ปกติไอ้เครื่องมันจะมีแท่งเดียวนะอันเดียวนี่มันมีโอ้โหแนบกันเป็นแถบเลยอ่ะมันหวีเลย เดาสิครับอะไรชุติมา เครื่องดนตรีชนิดนี้เป็นประเภทเป่า นะ ทั้งดูดทั้งเป่า นะ แคนไงเจนเล่นเจนเล่นเจนเล่นเจนเนี่ยโอ้โหใครเป่าได้เนี่ยไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดานะครับว่าเป็นเครื่องดนตรีที่เล่นค่อนข้างจะยากเลยแหละ ยากมาก ยากมากนะครับ ครับวันนี้ นะครูก็จะ ยุติเรื่องการอัดบันทึกเสียงไว้เท่านี้ก่อนนะครับส่วน จะพูดคุยต่อจากนี้อย่างปกติอยู่นะครับวันนี้ในวิชาดนตรี2นะครับในเรื่องของดนตรีกับสังคมและวัฒนธรรมก็ขอยุติไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ในการอัดบันทึกเสียงครั้งนี้นะครับ สวัสดีครับ